สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในเสนอหน้ากับป้าแขกนะคะ วันนี้มีอะไรมาอวดด้วยนี่เพิ่งจะได้นะไปรษณีย์เพิ่งจะมาส่งนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะ ส่งพัสดุสิเนาะเพิ่งจะมาส่งนะคะ ก็ร่วมเล่นเกมนะคะ กับรายการอลหม่านจานใหม่นะ ก็ไม่คิดว่าจะได้อะแล้วก็เขาก็เมื่อวานมี inbox มานะคะว่าเอ่อขอชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์จะส่งของรางวัลมาให้นะ ก็ตกใจอ่ะไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันแต่ว่าวันเดียวก็ถึงนะคะ แต่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันมีอะไรในถุงนะนี่ส่งเคอรี่มาเลยนะเนี่ย มา ก็ตัดเลย ตัดเลยชับชับชับนะคะ ก็พังพังว้าว ได้เสื้อ ได้เสื้อ เดี๋ยวแกะดูนะคะ ได้เสื้อจากรายการอลหม่านจานใหม่ทางช่องสามนะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ สนุกดีตอนเก้าโมงเช้าตอนที่ว่านี่ไง เย้ ว้าว เห็น ใส่ได้ด้วย อาจออกจะตึงๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้บอกไซส์ไปนะคะ ว่าฉันเป็น plus size นะคะ แต่ว่ารายการน่ารักมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูยืนให้ดู นี่เอ้ยใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ ช่วงอก เอ่อ ตัวอักษรอลหม่านจานใหม่อาจจะนั่นน่ะไอ้นี่ <laughs> นูนสักนิดนึง โอเคค่ะ สวยขอบคุณรายการนะคะ ขอบคุณรายการอลหม่านจานใหม่นะคะ ที่ส่งของรางวัลมาให้นะคะรวมเล่นเกม น่ารักที่สุดเลย เดี๋ยวไว้ส่งไปซักก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่นะคะ ถ่ายรูปให้แฟนๆเพจดูนะคะ ถ้ายังไงไว้เจอกันคราวหน้ามาดูซิว่าป้าจะไปเล่นเกมกับเพจไหนแล้วจะได้ของรางวัลอีกนะอุ้ยแต่จริงๆ ฉันเป็นคนที่ว่าได้ของรางวัลจากเพจเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเพจ ช่องวันก็ได้มาเนาะช่องอะไรนะเรื่องเล่าเช้านี้ก็ได้มานะคะ ช่องสามเนาะกินบาร์บีคิวของเชฟตุ๋ยเรนเจอร์ก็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 ได้แล้วก็เยอะได้ของเออ ก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ใช่ไหมหรือว่ามีโชคทางด้านนี้ก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ สวยน่ารักมากเลยอ่ะชอบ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 สี โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ป้าแขกไปก่อนแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอลหม่านจานใหม่อาจีอาจีบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ